สวัสดีครับ พี่ๆแฟนเพจชาวมิลาทุกท่านพบกับผมช่างตุ่นอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับรถ Toyota majesty อีกหนึ่งคันแล้วนะครับ คันนี้ก็ติดตั้งในส่วนของ Interface Android เหมือนกันด้วยทีวีเพดานนะครับ แล้วก็มี tuner ดิจิตอลด้วยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับว่าการใช้งานจะเป็นยังไง อันนี้ก็คือมารีวิวกันต่อๆนะเพราะว่ารถมันต่อเนื่องกันสามคันแล้วเสร็จกันพอดีไล่ๆกันพอดีนะครับ ก็พาไปชมกันด้านในเลยดีกว่าครับจะได้ไม่ต้องชักช้า การใช้งานจะเป็นยังไง เหมือนเดิมแค่ไหนเชิญชมเลยครับ โอเคครับ แล้วผมก็พาคุณผู้ชมเข้ามาอยู่ในรถ Toyota majesty คันนี้อีกแล้วนะครับ ซึ่งขึ้นมาทีไรก็ประทับใจในความหรูหราอลังการงานสร้างของรถรุ่นนี้มากๆเลยนะครับ ซึ่งโอ้โหเขาเรียกว่าปฏิวัติวงการรถตู้ไปเลยนะครับ ยอดขายนี่ถล่มทลายเลยนะครับ โอเค แต่ของเรามาอยู่ที่ตรงนี้ครับ เรามาดูกันนี่ก็คือโฉมหน้าเจ้าตัวจอ Toyota majesty นะครับ ซึ่งอันนี้ก็มีลักษณะคล้ายๆกับคลิปก่อนๆหรือว่าคล้ายๆ Toyota Camry นั่นเอง ซึ่งวิธีการใช้นะครับ ก็อย่าลืมเรามาที่เครื่องเสียงของเรานะครับ แล้วก็เลือกในโหมดของ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ อาจจะอยู่อีกหน้าหนึ่งนะครับ จิ้มเข้าไปก่อนนะครับ ส่วนคันนี้ใช้กดเมนูนะครับ มันจะมีเมนูกับ Audio นะครับสองอย่างแล้วแต่วิทยุข้างในนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ววิทยุข้างในเนี่ยมันมีความต่างกันระหว่าง สองสองโรงงานผลิตนะครับ ผมว่าไว้ตรงนั้นดีกว่านะครับ โอเค คันนี้ใช้เมนูค้างนะครับ อ่า ก็จะตัดเข้ามาที่เป็นหน้าตา Android นี่ก็จะคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็เราจะไปดูในส่วนของ Google Map ครับ นี่เลยครับ ก็เล่นได้ไม่ต้องกลัวหลงทางนะครับ ขอให้มีอินเทอร์เน็ตแค่นั้นเอง นะครับ โอเค แต่ตอนนี้เน็ตหมดนะครับ แต่ก็ให้ดูว่าทุกอย่างใช้งานได้นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ คันนี้ Android ออกจอหลังด้วยนะครับ อ่า คือคันนี้มีติดทั้งจอหน้าจอหลังดูได้ทั้ง tuner ดูได้ทั้งระบบกล้องเหมือนเดิมนะครับ อ่า นี่ครับ กล้องก็ยังติดอยู่เหมือนเดิมเหมือนคันที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้ สองสามคันแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ คงจะอธิบายเรื่องของ Android ไปไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่า Android เนี่ยวิธีการใช้หรือแอปต่างๆเนี่ยก็คงใช้กันเป็นเกือบหมดแล้วครับ เพราะว่าทุกคลิปเรารีวิวกันแบบ เขาเรียกว่าให้เห็นการใช้งานหลาย ๆ ด้านไปแล้วเรื่องของ Android นั่นเองนะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากมายไปกว่า จะมาโชว์ผลงานว่ารถรุ่นใหม่ ๆ เนี่ยเราได้ทำกันบ่อยจริง ๆ ที่มิลาดเพราะฉะนั้นฝากถึงคุณลูกค้าเลยครับว่าที่มิลาดเราเนี่ยมีความชำนาญในรถทุกด้านจริง ๆ นะครับ เพราะว่าเราเราทำบ่อยจริง ๆ แล้วก็ธีมรถพวกนี้เราทำรถเอาผาดเราทำพวกรถแวนพวกนี้เยอะอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครลูกค้าที่สนใจรูปแบบไหนนะครับอยากติดตั้งยังไงสอบถามกันมาได้ครับที่ช่องทาง แฟนเพจมิลาด LINE แอดต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ผมช่างตุ่นคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เราจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆ อะไรมาใส่ให้กับรถใหม่ๆบ้าง รอติดตามผลงานกันด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดแชร์ กด Facebook ติดตามกันไว้นะครับ เพื่อจะได้รับชมเกี่ยวกับเทคโนโลยีของรถใหม่ๆ วันนี้ผมช่างตุ่นขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ